อืมวัดตะเคียนทองวันนี้มาทำบุญที่วัดตะเคียนทองเด้อจ้าพี่น้อง ก็จะมาทำบุญถวายสังฆทานเพิ่นก็จะมีให้ทำเด้อจ้า ก็มากราบองค์หลวงปู่เด้อจ้า สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้เจี๊ยบพาพี่น้องมาทำบุญที่วัดเด้อจ้า ก็จะมาบันทึกภาพสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนำกันเด้อจ้า อันนี้จะเป็นอยู่ในศาลาวัดเด้อจ้าที่เจี๊ยบมากราบไหว้องค์หลวงปู่แล้วก็มาถ่ายบรรยากาศสวยๆให้พี่น้องเบิ่งนะจ้า อันนี้จะเป็นศาลาไม้เด้อจ้าพี่น้อง เป็นศาลาไม้มีรูปภาพ สวยๆเด้อจ้าพี่น้อง ข้างบนก็จะเป็นเอ่อเรื่องราว มีภาพวรรณคดีหลายๆแล้วจ้ะจัดเรียงไปให้ยาวเลยนะจ๊ะพี่น้อง ก็จะมีรูปภาพที่เพิ่นเอ่อวาดไว้เด้อจ้ะติด ก็จะเป็นเรื่องราวของแต่ละภาพนะจ๊ะ อันนี้เป็นศาลาไม้นะจ๊ะหนูก็จะถ่ายภาพรวมๆให้พี่น้องเบิ่งเด้อ จ้ะก็จะเป็นบริเวณกว้าง แบบ เป็นศาลาไม้แบบโบราณเฮาเด้อจ้ะพี่น้องงามงามจ้ะถ้ามีโอกาสก็แวะมาทำบุญเด้อจ้า มาทำบุญมาถวายสังฆทานเด้อจ้ะวัดสวยๆงามๆ นี่ก็เป็นครั้งแรกเด้อจ้ะที่เจี๊ยบมาเนาะ ก็จะมีที่นั่งสมาธิเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าเฮามาเพิ่นก็จะจัดสถานที่ไว้ให้ ไปนั่งสมาธิเด้อจ้ะ ห้านาทีสิบนาทีแล้วแต่ว่าใจเราศรัทธาเด้อจ้ะพี่น้องนั่ง